สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้ามาจ้า ข้าวแลงมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ กินไปละชิ้นหนึ่งละ <laughs> มาค่ะมา อาหารฝรั่ง <laughs> ยายติ๋วสิสิม่มเข่าบ่น้อ <laughs> อืม แซ่บจ้ะ ชีสเยิ้มเลย ฮ้อนๆแล้วจ้ะ ซื้อมาสองกล่อง <laughs> ให้น้องผ้าไปกล่องหนึ่ง ร้อนอยู่จ้ะ อย่างนุ่มนะคะ ไม่ใช่อย่างกรอบ ไม่ใช่แผ่นบางอย่างกรอบจ้ะ มาเด้อมาเด้อมากินแซ่บๆน้ำยายติ๋วจ้ะ สุขุสุขคน อืม ขีด กินเบิดสองชิ้นจะอิ่มแล้วจ้ะ มาจ้ะทุกคน มาหวานมา มาย่าแม็ก ร้อนๆ ร้านเปิดใหม่ หน้าปั๊มปตทไม่อ้ว
หน้าโกตา
หน้าโกตา
ปตทนั่นแหละ
หน้าปตท ของอร่อยอยู่ตรงนั้นหมดทุเรียนหน้าปตทก็อร่อยนะคะ
เขาย้ายแล้วแกย้ายแล้ว
อืม
ทุเรียนเทวดาน่ะแกย้ายไปอยู่ นู่นแล้ว
แซ่บๆ ว่าจะเอาเบิร์ดพี่น้อง จะเบิร์ดบ่ บ่ล่ะเนาะ มันบ่คือกินข้าว <laughs> ยายติ๋วบ่แล้วข้าวจ้า เดี๋ยวต้องทำข้าวผัดกิน
กินห้องทองไปก่อน
เอาลูกสาวบอกกินห้องทองไปก็ค่อยกินข้าว <laughs> มันจะมีมีหกชิ้น เย็ดลูกสาวกินสอง ยายติ๋วกินไปละสองเหลือสองจ้ะ ยายติ๋วก็จะขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อเข้ามากินพิซซ่ากับยายติ๋วจ้า แซ่บๆฮ้อนๆและจ้ะนี่ก็ฮ้อนอยู่จ้ะบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วกด love กดรักกดไลค์ให้ยายติ๋วด้วยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ <laughs> love love ทุกคนจ้า